วันนี้นะคะทางกลุ่มคปท.ก็มายื่นหนังสือถึงคณะกรรมการปปชนะคะเพื่อที่จะขอให้
ต้องเดินเข้าคุกอีกหนึ่งรอบครับ และยังมีอีกหลายคดีตามมาคดีครอบงำพรรคคดีนู่นคดีนี่
เร่ง ดำเนินการสั่งฟ้องข้าราชการ สิบสองคนนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในการพักรักษาตัวที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจนะคะและก็ยังเรียกร้องขอให้เร่งดำเนินการเอาผิดกับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วยในการให้การช่วยเหลือคุณทักษิณนะคะ
ชีวิตนี้คุณทักษิณ ไม่มีความสุขอย่างแน่นอน เราไม่ได้เกลียดชังเป็นการส่วนตัว แต่คุณทักษิณทำตัวเองนะครับพี่น้องครับย้ำอีกครั้งครับพรุ่งนี้ เราเจอกันที่เรือนจำบางขวาง ท่าน้ำนนทบุรี นะครับ ไปไม่ถูกก็ปักหมุดนะครับจี
รวมไปถึงยังขอให้เอาผิดคุณทักษิณเพิ่มเติมในฐานที่มีการสนับสนุนข้าราชการให้กระทำความผิดด้วยค่ะ
พีเอส ไปได้นะครับ หรือรถเมล์สายอะไรนะหนึ่งสี่สี่ใช่ไหมเมื่อกี้ได้ยินนะครับเอาเป็นอันว่าพี่น้องเช็คกันเองกันแล้วกันการเดินทางพรุ่งนี้พบกันครับสิบโมงนะครับ
โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะคะทางกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.พร้อมด้วยกลุ่มกองทัพธรรมที่นำโดยคุณพิชิตชัยมงคลเดินทางมายื่นหนังสือถึงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชนะคะเพื่อที่จะขอให้เร่งดำเนินการตรวจสอบและขยายผลกรณีข้าราชการให้การช่วยเหลือ
ที่เรือนจำบางขวางนนทบุรีครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตอ่ะมาปิดเวทีหน่อยน้องเป็ดเรา
นะครับ
อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรไม่ต้องติดคุกและไปอยู่ที่ชั้น
เข้าใจแล้วใช่ไหมฮะ
สิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ
ไม่ใช่ไปกองเพลินนะ
รวมถึงดำเนินการเพิ่มโทษต่อคุณทักษิณด้วย
เราไปที่ กรมราชทัณฑ์
โดยนายพิชิตเนี่ยระบุนะคะว่าหลังจากที่ศาลฎีกานักการเมืองมีคำสั่งบังคับโทษ
ก็อยู่บางขวาง ผมขอไข่ไม่ไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
และมีคำวินิจฉัยออกมาชัดเจนว่ามีขบวนการร่วมกันโดยคุณทักษิณเป็นตัวการหรือเป็นผู้สนับสนุน
นะ เข้าใจ ตรงกันแล้วนะ นะครับไปติดตามเพจปปช
ให้ เป็นกระบวนการร่วมกันที่ทำให้ไม่ต้องอยู่ในเรือนจำนะคะทำให้ทางกลุ่มคปท.จึงมายื่นหนังสือเพื่อขอให้ปปชนั้น
เดี๋ยวเราก็บนเวทีก็จะประกาศอีกครั้งหนึ่ง นะครับ พรุ่งนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับส่วนพ่อแม่พี่น้องที่จะไป
มีการดำเนินการขยายผลหาผู้ร่วมกระทำความผิดเพิ่ม
ที่เวทีกปช ร่วมขบวนกับเรานะครับ
โดยเร่งด่วน โดยเฉพาะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่กำกับดูแลกรมราชทัณฑ์เพราะมองว่า
ไปตั้งแต่เก้าโมงเช้า นะครับเพราะว่าเก้าโมงเช้าเนี่ย เราก็จะเคลื่อน นะครับมาที่
พันตำรวจเอกทวีมีการปฏิบัติหน้าที่มิชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ที่กรมราชทัณฑ์นะครับ
เนื่องจากกลุ่มคปท.
ก็แจ้งนัดหมายพ่อแม่พี่น้องนะครับ
เคยยื่นหนังสือให้ตรวจสอบอาการป่วยของคุณทักษิณหลายครั้ง
ก็ในส่วนวันนี้เราก็ทำกิจกรรม
แต่กลับเพิกเฉย และยืนยันว่าคุณทักษิณนั้นมีอาการป่วยจริง
บรรลุผลสำเร็จไปแล้ว
รวมถึงทางกลุ่มคปท. ยังขอให้ทางปปช.
นะครับ ก็
นั้นนะคะเร่งสรุปสำนวนและดำเนินการฟ้องร้องดำเนินคดีกับข้าราชการทั้งสิบสองคนทันที
สำหรับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง พี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจ
และขอให้ทางปปช.
ทุกนายทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบนะครับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกช่อง
ดำเนินการทางคดีเพิ่มเติมกับคุณทักษิณ ในข้อหา เป็นตัวการหรือเป็นผู้สนับสนุนให้ข้าราชการดังกล่าวปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแม้ว่าขณะนั้นจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ตามค่ะ
นะครับที่มา ทำข่าวของเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย รวมไปถึงขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ของปปชด้วยนะครับ
ซึ่งนายพิชิตมองด้วยนะคะว่า มาถึงวันนี้เรื่องของปปช.คงไม่กล้าที่จะดำเนินการล่าช้า
ทุกท่านนะครับที่ มาบริการอย่างดี
เพราะว่าเรื่องนี้นั้นนะคะอาจจะเกิดคำถามจากสังคมได้หากมีการถ่วงเวลาค่ะ
เช่นเช่นเดิมนะครับ เราเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับก็
พิพากษาที่ค่อนข้างชัดว่ามีขบวนการร่วมกันนะครับโดยคุณทักษิณชินวัตรเป็นตัวการ หรือแต่เป็นผู้สนับสนุนให้เกิดขบวนการร่วมกัน ในการที่จะไม่บังคับโทษให้คุณทักษิณชินวัตรอยู่ในเรือนจำเลย นะครับแล้วก็มีคำพิพากษายืนชัดเจนว่าให้มีการบังคับโทษใหม่ให้คุณทักษิณชินวัตรกลับเข้าสู่เรือนจำเป็นเวลาหนึ่งปี ดังนั้นคำพิพากษาค่อนข้างชัดเจน นะครับมีความชัดเจนและเป็นที่สิ้นสุดแล้ว ดังนั้นวันนี้คปท.จึงมาติดตามเรื่องว่าถึงเวลาที่ปปช.ต้องดำเนินการชี้มูลความผิดข้าราชการที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม หรือแม้แต่สั่งฟ้องข้าราชการสิบสองท่าน ซึ่งให้การช่วยเหลือคุณทักษิณชินวัตรไม่อยู่ในเรือนจำเลย นะครับซึ่งเรามองว่าอาจจะมีมากกว่าสิบสองท่านที่มีการชี้มูลไปเบื้องต้น รวมถึงวันนี้ ได้มาติดตาม นะครับให้ปปช.ได้ทำการชี้มูลความผิด อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณทวีสอดส่องเพิ่มดังนั้นเนี่ยวันนี้ ปฏิเสธไม่ได้ว่า ข้าราชการที่เกี่ยวข้องทั้งสิบสองท่านที่ถูกชี้มูลก่อนหน้านี้จะกระทำการใดๆเป็นไปไม่ได้ที่คุณทวีสอดส่อง นะครับจะไม่รับรู้รับหนังสือจากคปท.ไปแล้วยังเพิกเฉยเท่ากับเป็นการปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบรวมทั้งเป็นไปได้ในการที่จะต้อง ลงโทษเพิ่ม คุณทักษิณชินวัตรที่ถูกคำพิพากษาที่บอกว่าเป็นตัวการตัวสั่งการในการที่ทำให้ข้าราชการทั้งสิบสองคนนั้น ช่วยเหลือคุณทักษิณซึ่งให้การช่วยเหลือ
โดยการยื่นหนังสือในวันนี้นะคะก็มีนายวณิชสุภวณิชสกุลผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.เป็นตัวแทนมารับหนังสือจากทางกลุ่มนะคะและก็ได้เข้าไปหารือร่วมกันถึงประเด็นการมายื่นหนังสือในวันนี้ด้วยค่ะ และก็การทำกิจกรรมของกลุ่มคปท.วันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วแล้วก็มีการแยกย้ายกันเดินทางกลับแล้วนะคะแต่ว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มคปท.ในวันพรุ่งนี้ได้มีการนัดหมายกันจะเดินทางไปที่กรมราชทัณฑ์ที่สนามบินน้ำนะคะเพื่อที่จะไปยื่นหนังสือถึงกรมราชทัณฑ์คัดค้านการนำตัวคุณทักษิณออกไปคุมขังนอกเรือนจำค่ะอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่นี่ค่ะ